กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวเตียง <laughs> หิวข้าวเนาะ ก็เลยมาแวะริมทางนี่แหละพี่น้อง ทุ่งนาคนนั่นแหละเนาะ บ่าวเตียงแวะกินขนมพี่น้อง หิวข้าว มาแต่บ้านโพนแพงพู้นแหละพี่น้อง เมืองอัศพรพู้นเนาะ อันบ่าวเตียงไปอัปเดตบ้านเอื้อยแทน แล้วก็เอาซื้อเครื่องซื้อของไปให้สาวเมืองหั้นแหละพี่น้อง พอดีมันค่ำเนาะ เปิดแต่เช้าพู้น บ่าวเตียงยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่พี่น้อง มาก็หิวข้าว เห็นขนมติดรถก็เลย <laughs> มาแวะนั่งกินขนมเนาะ อยู่ริมทางพี่น้อง เมื่อย <laughs> ก็เลยบ่าวเตียงนึกได้เนาะ ก็เลยสิมาตอบคำถามพ่อแม่พี่น้อง สิมีประมาณสามสี่คำถามนั่นแหละพี่น้อง ประเด็นหลักๆ เนาะ บ่าวเตียงก็บ่ได้ค่อยมีเวลาตอบคอมเมนต์พี่น้อง บางอันบ่าวเตียงก็ตอบไปแล้วในคอมเมนต์เนาะ แต่ว่าในคลิปนี้ก็บ่าวเตียงสิเฮ็ดคลิปตอบคำถามไปนำพี่น้องเนาะ มีโอกาสได้มานั่งพักมื้อนี้พี่น้อง คือคำถามแรกๆ ก็คือ บ่าวเตียงเจ้าเฮ็ดช่องมาจักปีแล้ว เจ้าเฮ็ดเริ่มช่วยเหลือมาจักปีแล้ว พี่น้อง บ่าวเตียงหากะเปิดช่องมาได้โดนนั่นแหละพี่น้อง เป็นปี 2 ปีแล้วแหละ แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดจริงจังเนาะ บ่าวเตียงกะ <coughs> แต่ก่อนบ่าวเตียงกะแบบเป็นพ่อค้า ที่อาชีพหลักๆ บ่าวเตียงหาเป็นพ่อค้า ขายทุกอย่างที่ได้เงิน <laughs> พี่น้องเอ้ย หมากไม้ หมากตอก หมากโม หมากแตง บ่าวเตียงก็ขายเบิดเนาะ ปลูกหมากโมขายพร้อม คลิปเก่าๆ บ่าวเตียงก็ เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งจะเห็นเนาะ บัดนี้บ่าวเตียงก็เฮ็ดคลิปมาเรื่อยๆ เฮ็ดคลิปถ่ายมั่วซั่วแหละพี่น้องเอ้ย ถ่ายไปงานบุญงานศีลงานบวชงานแต่งงานอีหยังก็ถ่ายมั่วไปเบิดนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าบัดนี้บ่าวเตียงก็ด้วยความที่เป็นพ่อค้าเนาะ บ่าวเตียงก็ไปขายหมากโมพี่น้องเอ้ย คลิปแรกบ่าวเตียงไปขายหมากโมแหละ เห็นยายคนหนึ่งเนาะ เพิ่นนั่งอยู่ริมทางแล้วเพิ่นสิเข้าไปหาขอข้าวอยู่บ้านธาตุ ที่คลิปแรกๆ นะพี่น้อง บ่าวเตียงก็สงสารเพิ่นแล้วก็เอาจอดถามเพิ่นว่ายาย ยายสิไปไส ลาวบอกว่าสิไปขอข้าวอยู่บ้านธาตุอิงฮัง นครไกรสรพรหมวิหารเนี่ยพี่น้อง บ่าวเตียงก็ไปส่ง อาสาไปส่งลาว แล้วก็เอาเงินขายหมากโมแหละ ให้ลาว 20,000 เนาะ บ่าวเตียงก็ถ่าย ได้มีโอกาสถ่ายคลิปพร้อม แล้วก็เอาลงยูทูบ เอาลงเฟซบุ๊กเนี่ยพี่น้อง บัดนี้พี่น้องเห็นบัดนี้เห็นหลายคนเพิ่นก็ แบบว่าเอ้าบ่เตียงก็แบบ ข่อยก็อยากซอยนำอีหยังซี้นะพี่น้องประมาณนี้แหละ แล้วก็เพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้บ่เตียงแล้วก็ ถ้าเจอคนทุกข์คนยากอีกอันซอยอีกแหน่เด้อว่าซี้นะเพิ่นก็ร่วมทำบุญนำบ่เตียงซี้นะ มันก็เป็นจุดที่ว่าแบบบ่เตียงก็ได้ซอยคนมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่เตียงก็แบบว่ามีคนแนะนำไปเรื่อยๆบัดนี้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ ว่าอยู่พุ่นก็จนผู้นี้ก็จนหั้นนะ บ่เตียงก็ไปถ่าย บ่เตียงก็มีหน้าที่แค่ถ่ายหั้นแหละพี่น้องถ่ายคลิปลงแล้วก็ ผู้ใดสิช่วยหรือบ่ช่วยก็ขึ้นอยู่กับพี่กับน้องผู้ที่เบิ่งหั้นแหละเนาะ เพิ่น บางเคสเพิ่นก็ โอนเงินมาให้บ่เตียง 1,000 บาทซื้อข้าวสารกระสอบหนึ่งบ่เตียงก็ซื้อแล้วก็แล่นไปให้ซี้นะพี่น้องเนาะ ก็มีประมาณนี้แหละงานบ่เตียงหลักก็ แล้วก็ คำถามต่อมาก็บ่เตียง สิไปเฮ็ดแนวอื่นอยู่บ่แบบว่านอกจากช่วยเหลือหั้น บ่เตียงเฮ็ดอาชีพแนวอื่นอยู่บ่ แล้วก็ บ่เตียงสิหยุดเฮ็ด มื้อใด เนาะ บ่เตียงก็คือตอบเลยว่า ถ้า พ่อแม่พี่น้องแบบว่า บ่ได้โอนเงินโอนคำมาให้บ่เตียงแล้วบ่เตียงก็คือหยุดเฮ็ดเนาะ บ่เตียงก็ คือตอนนี้ก็ยังมีพี่น้องที่โอนเงินมาให้อ้าวบ่เตียงซื้อข้าวไปให้คนนั้นแน่ซื้อข้าวไปให้คนนี้แน่ หรือเอาเงินไปช่วยเหลืออันคนนี้แน่ไปหาหมอหาหมอที่บ่เตียงก็ คือยังเอาไปให้เนาะบ่เตียงยังเดินสายก็ยังหยุดบ่ได้พี่น้อง ถ้ามื้อใดที่บ่มีพี่น้องโอนเงินมาบ่เตียงก็คือหยุดจบภารกิจเนาะ บ่เตียงก็บ่ได้ไปสินะพี่น้อง เนาะคำถาม ที่สองก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็คำถามต่อมาเนาะพี่น้องก็คือ แบบว่า บ่เตียงคนนี้คือได้ คนนี้คือบ่ได้ เฮือนสาวนางคือได้ ห้องน้ำก็ได้เฮือนก็หลังใหญ่บัดอีกคนหนึ่งก็คือกันแต่ว่าแม่ฮ้างคือกันแต่ว่าบ่ได้ ไปสินะพี่น้อง อันนี้บ่เตียงก็ ตอบตรงๆเลยว่ามันบ่แม่นเงินบ่เตียงเนาะ จักสิให้บ่เตียงเว้าจังได๋แบบว่า สมมุติว่า บ่เตียงถ่ายคนนี้ไปเฮือนใกล้กันก็ยะพี่น้องแต่ว่า คนที่เพิ่นอยากซอยฮะเพิ่นบอกบ่เตียงว่าเอาเงินนี่ จำนวนนี้เท่านั้นเท่านี้ไปซอยคนนี้ บ่เตียงก็ต้องไปซอยคนนี้เนาะ ก็บ่เตียงเฮ็ดตรงไปตรงมาบ่แม่นว่าเพิ่นฝากมาให้คนนี้ไปซอยคนอื่นมันก็บ่ได้พี่น้อง ถึงที่คนนี้ได้หลายแล้วก็ยะแต่ว่า เพิ่นให้ซอยมันก็คือเงินเพิ่นบ่แม่นเงินบ่เตียงเนาะเพิ่นให้ซอยบ่เตียงก็ต้องซอยเพิ่นได้10 20ล้านก็แล้วแต่เพิ่น บ่เตียงมีหน้าที่แค่นำเงินเพิ่นไปให้ บ่เตียงเป็นสื่อกลางเท่านั้น เนาะบ่เตียงคือบ่ได้มีหยัง และก็อีกหลายคนที่ถามมาแบบว่าบ่เตียงไปซอยคนนี้ข่อย เดือดร้อนในซั่นในซี่ข่อยบ่มีเงินไปโรงหมอแบบว่า แบบซี้นะแบบแล้วก็ แบบว่า ความคิดของเพิ่นหาความคิดของเพิ่นน่ะ พี่น้องอยู่ลาวเองเนี่ยอาจจะบ่ฮู้เนาะบ่เตียงก็สิได้บอกเลยว่า อันที่บ่เตียงบ่ได้เป็นคนมีเงินมีคำพี่น้องบางคนอาจจะคิดว่าบ่เตียงนี่มีเงินแล้วก็ ซอยผู้นั้นซอยผู้นี้เป็นเงินของบ่เตียงเองจังซี่บ่แม่นพี่น้อง บ่เตียงก็เป็นคนธรรมดาสามัญบ่ได้มีหยังเนาะ ก็คือ บ่เตียงมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียว แล้วก็ไม้กันสั่นอันนึง กับขาตั้งกล้องนี่แหละ บ่เตียงก็ไปถ่าย มีคนแนะนำมาว่าคนทุกข์คนยากโทรมาหาบ่เตียงบ่เตียงก็ไปถ่าย มีหน้าที่ถ่ายลง YouTube ลง Facebook ผู้ใดสิซอยหรือบ่ซอยอันนั้นขึ้นอยู่กับพี่กับน้องบางเคสบ่ได้หยังเลยก็มีเนาะบ่เตียงบอกตรงๆไปซี่เลย ไปถ่าย10คนเพิ่นอาจจะซอยอยู่2คน3คนอันนี้ก็แล้วแต่เพิ่นเป็นเงินของเพิ่นบ่เป็นเงินบ่เตียงเนาะพี่น้อง เอากันตรงๆไปซี่แหละเนาะ แล้วก็ คำถามที่ยอดฮิตฮิตที่สุดดีดอ แต่บ่ฮู้ว่าอันพี่น้องจากทางใดเนาะบ่เตียงก็บ่ฮู้ คำถามที่ยอดฮิตสุดนี่ บ่เตียง เห็นคนทุกข์คนยากหั้นนะพี่น้อง รัฐบาลเพิ่นบ่ช่วยบ่ คือมีแต่คนทุกข์คนยากหลายแท้ สินะพี่น้องบ่เตียงก็บ่ได้ตอบในคอมเมนต์เนาะ แต่บ่เตียงก็ได้มาเฮ็ดคลิปตอบในมื้อนี้พี่น้อง บ่เตียงก็ตอบตรงๆเลยว่าเพิ่นซอยเนาะแล้วก็ซอยหลายพร้อมพี่น้องเอ้ย รัฐบาลเพิ่นนะซอยเต็มที่เนาะ ตั้งแต่ อันยุคอัน ลุงทองลุนที่เป็นนายกตอนนี้ก็เพิ่นได้เป็นประธานประเทศแล้วแหละพี่น้องเนาะ ก็คือเพิ่นซอยเต็มที่ แบบว่า คนอยู่ทางนอกอาจจะบ่ฮู้เนาะแต่ว่าบ่เตียงไปพุ่นไปพี่นี่ บ่เตียงฮู้เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าบ่เตียงไปสัมภาษณ์บ้านนั้นบ้านนี้บ่เตียงก็ถามบางเทื่อบ่เตียงก็ถามหลังไมค์ว่า อันมีไผมาซอยอยู่บ่เพิ่นก็บอกว่า ทางภาครัฐเพิ่นก็มาซอยข้าวก็เดือนหนึงก็เอามาซอย2เทื่อ3เทื่อพู้นพี่น้องเดือนหนึงหั้นเนาะ แต่ว่าเป็นหยัง จังบ่ฮู้พี่น้องจังบ่ฮู้คือ ทางภาครัฐซอยนี่เพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอลงคือบ่เตียงเพิ่นซอยเพิ่นก็ซอยแบบแจกแจกแจกให้แล้วก็แล้วเนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นบ่ได้คือบ่เตียงถ่ายบ่เตียงเข้ากระสอบนึงหรือ มาม่าแก๊สนึงบ่เตียงก็ถ่ายลงพี่น้องก็เห็นเนาะ บัดนี้บัดรัฐบาลเพิ่นซอยแบบบ่ เพิ่นบ่ได้ถ่ายลงพี่น้องก็บ่เห็นเพิ่นคิดว่า รัฐบาลบ่ซอยบ่เพิ่นก็ซอยพี่น้อง เพราะว่ามีบ้านจัดทรงจัดสรรก็หลายเนาะ เพราะว่าบ่เตียงก็ยังมักเลยรัฐบาลอันลุงทองลุนบ่ว่าสิเป็นรัฐบาลปัจจุบันเนาะพี่น้อง ที่ลุงทองลุนก็เพิ่นเป็นประธานประเทศไปแล้วตอนนี้เนาะเพิ่นขึ้นมาใหม่ๆเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงหลายพี่น้องนับตั้งแต่ตัดไม้ทำลายป่านี่เพิ่นสั่งหยุดเบิดเลยเนาะแบบว่าบ่เตียงก็ว่ามักหั้นแหละมักเพิ่นเนาะ พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็เป็นผู้มีจิตใจงามแล้วก็รัฐบาลปัจจุบันนี่พร้อมพี่น้องเอ้ย ลุงพัน คำวิภาวันเนาะพี่น้อง ก็คือบ่เตียงขออนุญาตเอิ้นลุง <laughs> เพราะว่าเพิ่นก็เป็นรุ่นลุงบ่เตียงแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งสองท่านนี่บ่เตียงก็มักคำเว้าของเพิ่นเพิ่นเว้า แบบจริงใจนะพี่น้องจริงใจแล้วก็จริงจังเนาะเพิ่นเว้าออกมาจากใจเพิ่นก็ บ่เตียงเห็นน่ะ สังเกตเห็นได้คือ เส้นทางนี่ เส้นทางที่บ่เตียงที่ไปจากเมืองอาสาพรไปหาเมืองอาจสะพังทองนี่พี่น้อง ตั้งแต่หลายปีก่อนนะมันเป็นทางแดงตอนนี้บ่เตียงมาก็เป็นทางดำเบิดแหละทางลาดยางเบิดแหละพี่น้องยางมาต่อยเบิดเนาะ นี่ก็คือเป็น ก็ที่บ่แม่นไผซอยก็คือแม่น <laughs> ผู้คำบ่แม่นรัฐบาลเนาะพี่น้อง แต่คือคนธรรมดาสามัญคงสิบ่มีปัญญาดอกเนาะพี่น้องที่จะไปเฮ็ดทางตั้งแต่เมืองต่อเมืองจังซี่นะเพิ่นก็ซอยหลายพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ซอยเต็มที่นั่นแหละแล้วก็บ่เตียง ในฐานะ คน ธรรมดาสามัญพี่น้อง ก็ เห็นแบบเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะบ่เตียงก็ซอยเพิ่นอีกแรงหนึงนะพี่น้องเนาะ ก็อาจจะซอยได้นิดนึงก็เอาเนาะเพราะว่า มันก็ยังดีกว่าบ่ซอยกันพี่น้องเอ้ย เนาะบ่เตียงเห็นคนทุกข์คนยากก็บ่เตียงก็ อยากถ่าย คลิปลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง แบบว่าผู้ใดพอมีกำลังทรัพย์หรือว่าพอมีอยู่มีกินเนี่ยอาจจะแบ่งมาเล็กๆน้อยๆก็ซอยกันพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ ทางภาครัฐเพิ่นก็ซอยของเพิ่น บ่เตียงก็อาจจะซอยในส่วนขี้เล็บบ่ท่อของเพิ่นหรอกเพิ่นก็ซอยเพิ่นซอยเพิ่นผู้ใหญ่หั่นน่ะพี่น้องเพิ่นด้วยความเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เพิ่นก็ซอยอหย่างที่แบบใหญ่ๆยิ่งใหญ่อยู่แล้วบ่เตียงซอยแค่กระติบเดียวนี่ก็ บ่เตียงก็มีแฮงมีกำลังใจเนาะบ่เตียง คือแบบบ่ได้ซอยบ่เตียงอยากได้บุญนะพี่น้องบ่เตียงก็บ่ได้คิดหยังหลายแค่เป็นสะพานบุญให้อันพี่น้องนี่ก็บ่เตียงได้ แบบเห็นรอยยิ้มของคนทุกข์คนยากบ่เตียงก็ มีแฮงเนาะมีความสุขพี่น้องบ่เตียงอยากได้บุญกุศล มากกว่าเงินพี่น้องเอ้ยแค่นี้แหละ เพราะว่าคนเฮานั่นมีเงินท่วมหัวก็ตายไปก็เอาไปบ่ได้ที่บ่เตียงเคยเว้าหลายๆเทื่อแหละพี่น้อง บ่เตียงก็บ่ได้อยากได้หยังไปมากกว่าบุญเนาะบุญมันจะติดตามเฮาไปทุกภพทุกชาติบ่ว่าเฮาเกิดอยู่ไสก็อาจจะไปช่วยเฮาได้ทุกภพทุกชาติพี่น้องเอ้ย บ่เตียงคิดแค่นี้เนาะ โอเคเนาะพี่น้องจบเคลียร์เนาะสำหรับอัน เรื่องอัน รัฐบาลช่วยหรือบ่ช่วยนะเพิ่นช่วยเต็มที่พี่น้องเอ้ยยอมรับว่ารัฐบาล อันเพิ่นช่วยเต็มที่เนาะประชาชนเพิ่นเบิ่งแยงเบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็อีกคำถาม ที่ยอดฮิตอีกอย่างหนึ่งก็คือ บ่เตียง ประเทศลาวมีแต่คนทุกข์คนยากแบบนั้นบ่ บ่แม่นเนาะพี่น้องอันนี้ก็ <laughs> บ่เห็นบ่าวเตียงเอาคลิปลงเท่าใดก็มีแต่คนทุกข์คนยากหลายแท้แบบ มันคลิปช่องของเฮานั่นมันเป็นช่องช่วยเหลือเนาะพี่น้องเป็นช่องที่ถ่ายแบบว่าคนทุกข์คนยากแหละ อันบ่าวเตียงก็ถ่ายลงอันผู้ใดใจบุญอยากร่วมอยากซอยเพิ่นก็ ซอยคนละเล็กคนละน้อยก็ได้สินะมันเป็นช่องในการช่วยเหลือในการแบ่งปันเนาะพี่น้องแบ่งจากคนพอมีกินแล้วก็มาแบ่งให้คนบ่มีกินเนาะพี่น้อง มันสิเป็นแบบนี้ช่องบ่าวเตียงเนาะ ถ้าให้บ่าวเตียงไป <laughs> ถ่ายแต่คนมีเงินกับ มันก็บ่แม่นช่องที่ช่วยเหลือแล้วก็บ่แม่นช่องที่แบ่งปันเนาะพี่น้องบ่าวเตียงก็ต้อง ค้นหาคนที่ทุกข์ยากอีหลีสุดๆพี่น้อง ถามว่าคนอยู่ประเทศลาวคนรวยมีบ่มีหลายพร้อมพี่น้องบ่ <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสรอบหน้าสิบ่เตียงสิถ่ายให้เบิ่งคนรวยก็มีคนจนก็มีคือกันกับประเทศอื่นนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าบ่ว่าประเทศใดเนาะก็มีทั้งคนรวยมีทั้งคนจนนั่นแหละพี่น้องแต่บ่เตียงก็ซอกหาแต่คนทุกข์คนยากแบบว่าหมู่บ้านนึงอาจจะ100หลังคาเฮือนหรือ3 4 500หลังคาเฮือน มันก็จะมีอยู่ประมาณ2หลังคาเฮือนหรือว่าหลังคาเฮือนนึงที่ทุกข์ยากแฮงบ่เตียงก็จะไปถ่ายเอาแต่บุคคลนั้นเนาะพี่น้องบุคคลที่พอมีอยู่มีกินบ่เตียงก็บ่ถ่ายเนาะ กับประมาณนี้แหละอันที่บ่เตียงแต่ละมื้อแต่ละเว้นกับงานบ่เตียงฮะ ก็คือ จุดประสงค์ก็คือ บ่เตียงอยาก ไปถ่าย ให้พี่ให้น้องได้เห็นทั่วโลกเนาะ ถ้าบ่เตียงบ่ถ่าย ก็บ่มีไผเห็นพี่น้อง คนคนนั้นก็ อาจจะบ่ได้รับการช่วยเหลือเนาะพี่น้อง อาจจะช่วยเหลือนำด้วยกันหมู่ในหมู่บ้านเดียวกันใกล้ชิดมันก็อาจจะบ่เพียงพอเนาะพี่น้อง บ่เตียงก็มีหน้าที่ถ่าย คนทุกข์คนยากว่าซั่นซะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม ผู้ใดสงสารหรือบ่สงสารผู้ใดอยากเบิ่งซื่อๆหรือก็แล้วแต่เนาะพี่น้องผู้ใดอยากเบิ่งแล้วก็สงสารพอมีกำลังทรัพย์ แล้วก็แบ่งปันมาก็ได้เล็กน้อยๆก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าได้บุญได้กุศลนำกันพี่น้องบ่เตียงก็เป็นแค่สื่อกลางเป็นแค่สะพานบุญ แล้วก็ บ่เตียงถ่ายลงไป ถ้ามีอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากซอยก็ บอกบ่เตียงมาว่าอยากซอยอยากซื้อข้าว หรือว่าอยากซื้ออันนั้นซื้อนี่ให้เพิ่นก็ เพิ่นก็บอกบ่เตียงแล้วก็ส่งเงินมาให้บ่เตียงบ่เตียงก็ซื้อไปให้เพิ่นแค่นั้นเนาะ หรือเพิ่นว่าอ้าวเอาเงินไปให้แน่สดๆเลยบ่ต้องซื้อหยัง1,000 บาทเพิ่นโอนมา1,000 บาทบ่เตียงก็ไปให้1,000 บาท แบบนี้เนาะพี่น้อง ก็คือบ่เตียงเป็นจิตอาสาเป็นแบบนี้พี่น้อง ก็คือบ่เตียงเป็นสื่อกลางระหว่าง คนพอมีอยู่มีกินกับคนบ่มีอยู่มีกินเนาะพี่น้องกับคนมีฐานะกับคนบ่มีฐานะแล้วว่าง่ายๆ ลางเทื่อบางคนน่ะเพิ่นมีเงิน เพิ่นอาจจะ รวยหรือว่าบ่รวยก็พอมีอยู่มีกินแต่ว่าเพิ่นอยากแบ่งปัน แต่เพิ่นบ่ฮู้ว่าสิแบ่งให้ไผเด้ซะพี่น้อง แม่นบ่ล่ะเนาะถ้าบ่เตียงบ่ไปถ่ายคลิปลงเพิ่นก็บ่ฮู้ว่า เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ขี่รถไปหาเลาะแบบบ่เตียงนี่เพิ่นก็สิได้ฮู้ว่า คนนี้ทุกข์คนนี้บ่ทุกข์เนาะพี่น้อง คนอยู่ในประเทศลาวเฮาเองนี่ก็มีหลายที่เพิ่นช่วยโอนเข้ามาให้บ่าวเตียงเนาะ ที่เพิ่นอาจจะอยู่ในเมืองนครหลวงเวียงจอกเวียงจันทน์พุ่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็โอนเข้ามาแล้วก็ให้บ่าวเตียงไปช่วย เพิ่นบ่เห็นได้ซะ บางเทื่อเพิ่นอยู่ในเมือง เพิ่นบ่ได้ออกนอกเมืองแบบบ่าวเตียงเนาะ บางทีนอกเมืองก็บ่าวเตียงไปหาแท้ๆ มันก็ยังบ่อยากเห็นพี่น้อง ต้องถามหา ต้องหมุ่นป่าบุกดอนไปเนาะ บางทีมันอยู่ในหมู่บ้านหนึ่งก็พอมีอยู่มีกินเบิดแหละพี่น้อง มันก็มีแค่คนเดียวแบบซี้ ครอบครัวเดียวที่ทุกข์ยากแบบซี้ เฮาก็ต้องค้นหาบุคคลเหล่านั้นเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าสิเข้าไปหมู่บ้านใดก็ทุกข์จนเบิด มันบ่แม่นพี่น้อง คนลาวเฮาก็พอมีอยู่มีกินก็หลาย หลายหั้นแหละ เว้าง่ายๆ เนาะ คือหมู่บ้านบ่าวเตียงนี่กับหมู่บ้าน 800-900 หลังคาเฮือนนี่ก็มีแค่คนที่ขาดเขินอีหลี แบบบ่มีอยู่มีกิน บ่มีไฮ่มีนา ทุกข์ยากอีหลี ก็มีแค่สองครอบครัวเท่านั้นเนาะพี่น้อง มีที่เหลือก็มีพอมีอยู่มีกิน มีไฮ่มีนา แบบบ่ได้เดือดร้อนหยังหั้นนะพี่น้อง ถึงจะบ่มีเงินมีคำหลายก็อย่า มีข้าวกินแล้วก็หาคบหากินไปวันๆ ประมาณนี้แหละ ชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮาก็บ่ได้ซีเรียสหยังเนาะ แต่ว่างานเฮาก็คือค้นหาคนที่ทุกข์ยาก ขาดแคลนอีหลีหั้นแหละ เว้าแบบคือบ่มีกินตอนแลง คือแบบบ่มีหยังกินเลยนะพี่น้อง <coughs> เอาประมาณนั้นเนาะ และก็บ่าวเตียงสิเลือกซอยแต่คนที่ทุกข์ยาก แล้วก็เพิ่นดุหมั่น ทุกข์ยาก แต่ว่าแบบขยันหาอยู่หากินหั้นนะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้ ถ้าทุกข์ยากแล้วขี้เหล้าขี้ยา มีแต่นอนเว็น บ่าวเตียงก็บ่ซอยแบบนั้นครับพี่น้อง ต้องสแกนเนาะ ไปแต่ละหมู่บ้านบ่าวเตียงก็ไปถามนายบ้าน หรือว่าไปถามพ่อบ้านหั้นแหละ ว่าครอบครัวเนี่ยที่คนแนะนำมานี่มันเป็นแบบคือเขาว่าอีหลีบ่หรือจั่งใด ถ้านายบ้านบอกว่า หรือว่าพ่อบ้านบอกว่าบ่ต้อง ครอบครัวนี่ขี้คร้าน จนก็จริงแต่ขี้คร้าน บ่าวเตียงก็บ่ถ่ายเนาะ คือบ้านดงบักแงว บ่าวเตียงก็คุยกับนายบ้านตลอดเนาะ พ่อบ้านเพชรพี่น้อง เพิ่นชื่อพ่อบ้านเพิ่น บ่าวเตียงก็ถามเป็นจั่งใดครอบครัวนี่ ถ้าบ่เป็นตาบ่าวเตียงก็บ่ถ่าย ถ้าเพิ่นบอกว่าเออจนอีหลี ขาดแคลนอีหลี ไปถ่ายเบิ่งเพิ่นแหน่ บ่าวเตียงก็ถ่ายเนาะ บ่าวเตียงก็ขออนุญาตเบิดหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าต้องถามรอบคอบ บ่ได้เฮ็ดไปมั่วๆ ซั่วๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โอเคเนาะ สรุปก็มีประมาณนี้แหละ มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังพี่น้อง มีสองสามประเด็นเนาะ ที่บ่าวเตียงก็บ่ได้ค่อยตอบคอมเมนต์ บ่มีเวลาหั้นแหละพี่น้อง อันนี้ก็มีเวลามานั่งกินขนมนี่แหละ หิวข้าว <laughs> กิน <laughs> ยังบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อเนาะ บ่าย 3 โมงแล้วพี่น้อง แต่เช้าพู้น เตียงก็ไปจั่งซี้แหละ ไปตะลอนตะลอนตะลอนจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเตียงก็สิมาตอบคำถามที่หลายๆ คำถามที่ยอดฮิตหั้นแหละ ที่มักถามมาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ อัน ขากลับนี่ก็บ่าวเตียงก็สิถ่ายคลิปรีวิวให้เบิ่งว่าเส้นทางที่เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่พี่น้อง ก็รัฐบาลเพิ่นนั่นแหละเพิ่นซอยเนาะ เพิ่นซอยเฮ็ดเส้นทางนี่ก็สะดวกหลายบ่าวเตียงก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องแล่นรถ แต่ก่อนนี่กุกกัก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 เนาะมันขี้ฝุ่นไงง่องแต่เดี๋ยวนี้ก็สบายพี่น้องทางลาดยางเนี่ยเนาะทาง เมืองอัศพรไปหาเมืองอาจสะพังทองเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่เว้าหลายยายกันห้างพี่น้องเอ้ยก็เว้าหลายเติบนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงขอตัวลาไปแล้วเนาะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ่าวเตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนเด้อพี่น้อง